กินข้าวนำกันนะครับ มื้อนี้สิกันไก่ ลองเฮ็ดไก่ใต้น้ำลองเบิ่งนะครับ เคยกินอยู่แต่ว่าบ่เคยเฮ็ดครับ มื้อนี้สิลองเฮ็ดเบิ่งไก่ใต้น้ำนะครับ อุปกรณ์ครับ เครื่องปรุงก็จะมีผักชีนะครับ ผักชีนะครับ ผักชี ฮากผักชีนี่แหละนะครับ มีตะไคร้ที่เฮาสิมาตำครับ มีตะไคร้ มีกระเทียมนะฮะ หัวหอมครับ แล้วก็มีกะเพรา มีทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งนำ เครื่องก็สิประมาณนี้นะครับ ชูรส น้ำปลา น้ำปลาแดกล่ะนะครับ แต่ว่าบางคนเขาก็ใส่ เอิ้นว่าใส่น้ำมันหอยนำนะฮะ ถ้าเฮามีน้ำมันหอยเฮาก็ใส่ แต่ว่าแต่พ่อแต่แม่เฮาก็บ่ได้ใส่เด้ล่ะนะครับ ถ้ามีก็ใส่ ถ้าบ่มีก็บ่ใส่ครับ ลาวๆ นี่ล่ะเครื่องปรุง ก่อนอื่นเราจะไปหั่นนะครับ หั่นตะไคร้ก่อน หั่นตะไคร้ แล้วก็มาตำ ตำแล้วก็ปรุงรสเลยนะครับ ปรุงรสแล้วก็ค่อยไปสับไก่ แล้วก็มาโคเล่โคเล่ใส่กันนะครับ ไก่ใต้น้ำจะต้องปรุงก่อน ปรุงก่อนเฮ็ดนะครับผม ปรุงก่อนลงหม้อนะครับผม เพราะว่าเมื่อลงหม้อแล้วเฮาสิปรุงบ่ได้นะครับผม หมายความว่า ถ้าเราทำเครื่องปรุงเสร็จก็เหมือนกับว่าเสร็จนะครับ ลองเบิ่งนะครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
นักเลงจั่งซั้นแหละ สิรู้ว่าจักบาท โทรเทื่อเดียวแล้วบ่ บ่นี่เลยมันก็เงียบ คือบ่ใส่พริกแห้ง
พริกแห้งก็มีอยู่
ฮะ
ใส่พริกแห้งแล้วแหละพริกสดก็2-3 หน่วย
4 ปีได้แล้วบ่นั่น
ใช่แล้ว
ตัวสีน้ำเงิน รถมันแถมมันนะ จักบาทล่ะ จักบาทน่ะ มันบ่
เฮ็ดแล้วมันก็ดีแล้วบาดนี้
ฮะคันแดงมัน3,000แม่นบ่ เอ้าสิได้
มันก็ส่ำเฮ็ดใหม่แล้วล่ะบาดนี้
นี่แหละได้มาก็ไปจั่งซี้ล่ะเงินมีเท่านี้กับเนี่ยรถจักคัน
ในการเฮ็ดไก่ใต้น้ำนะครับเราจะต้องตำเครื่องแล้วก็ปรุงเครื่องเรียบร้อยครับมันสิบ่คือการต้มการอ่อมในการต้มการอ่อมเราสิไปอ่อมเราสิไปปรุงในหม้อนะครับแต่ว่า พวกไก่ใต้น้ำพวกอึบไก่นี่นะครับต้องปรุงใส่กับเครื่องก่อน จึงเอาไปโคเล่ใส่ไก่ก็คือ รอให้สุกก็กินได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงว่าเครื่องปรุงมีหยังแหน่ กันครับ สมัยแต่กี้แต่พ่อแต่แม่เราก็มีแต่บักพริกแห้งกับ หัวสิงไคครับการปรุงก็ คือเก่าล่ะนะครับเราสิใส่น้ำปลาแดกครับ เราสิปรุงแล้วปรุงเลยครับเพราะว่า ขั้นตอนการเอาไปใส่ไฟนี่นะครับผมก็คือจบเลยจะเปิดออกปรุงบ่ได้ครับ พวกเค็มนี่บ่ให้เน้นแรงปานใดเพราะว่า มันสิแก้ยากนะครับผม ถ้ามีน้ำมันหอยก็ใส่น้ำมันหอยด้วยนะครับคันบ่มีก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อลางเทื่ออยู่ทุ่งอยู่ท่า อยู่ป่าอยู่ไร่จังซี้นะครับผู้ใดสิเอาน้ำมันหอยไปขายให้ นะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้ามีก็ใส่ นะครับแล้วแต่ว่าหลักๆก็แค่นี้แหละครับแค่ พวก พริกแห้งกับหัวสิงไคนี่ล่ะนะครับผมหลักๆเนาะ หลักๆหลักๆนะครับผมแค่นี้ ลางเทื่ออยู่ป่าแต่มันบ่มีฮอดชูรสเด้ก็บ่ได้ใส่ชูรสครับ ชูรสไม่ต้องใส่ แล้วก็ปรุงเลย ปรุง ขาดบ่ได้คือพ่อใหญ่ซูนี่ล่ะครับ อยู่ป่าก็ต้องมีเด้ <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย พ่อใหญ่ซู หูมันหน่อยหูมันหน่อย หูชูรสมันหน่อย
อีพ่อบ่อีกข้อนึงเดี๋ยว
<laughs> เพราะว่าถ้าเราใส่เครื่องหลายนี่ กลิ่นแล้วก็รสชาติของไก่มันสิบ่ออก มันสิบ่มีครับอยากให้ชูรสชาติของไก่ ครับผม หมูหวานบ่ยอมคน บัดทีนี้เราสิ มาทำการ ฟักไก่นะฮะเพื่อเอามาใส่กับเครื่องปรุงครับ ส่วนไก่นี่จะเป็นไก่พันธุ์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไก่พันธุ์มันจะนิ่มนะฮะ ส่วนชิ้นนี่ก็แล้วแต่ว่าเรามักน้อยใหญ่ส่ำใดล่ะนะ แล้วแต่ ครับแล้วแต่ว่าเราสิมัก น้อยใหญ่ส่ำใดชิ้นมัน เอาตามเรามัก เอาตามเรามัก ไก่ใต้น้ำ เป็นหยังคือเอิ้นไก่ใต้น้ำ <laughs> สรรหาแนวกินสรรหาแนวเฮ็ดผู้พาเฮ็ดก็ได้ ผู้พาเฮ็ด คิด ความหอม ใบมะกรูดส่วนกะเพราเราจั่งใส่ตอนเราสิปรุง กะเพรา ใบมะกรูด มาถึงกระบวนการการปรุง ครับ การปรุง ตักเครื่องใส่ นี่ละ โคเล โคเลใส่กัน ครับ โคเลใส่กัน นี่แหละ ก็คิดว่าน่าจะจัดจ้านอยู่แต่ว่าผมก็ บ่อยากเฮ็ดจัดจ้านแรงเพราะว่าตาเลา ตากับยายเลาสิบ่กินเผ็ดอะนะแต่ว่าการเฮ็ดแบบนี้เครื่องมันต้องถึงครับ เครื่องต้องถึง มันต้องรสชาติมันต้องจี๊ดจ๊าดกว่าต้มกว่าอ่อมน่ะนะครับแต่ว่าเราก็เฮ็ดแบบกลางๆไว้ ปรุงแล้วเด้อนี่ครับบ่ต้องปรุงอีกเด้อ ปรุงตอนนี้เสร็จ นะครับ ปรุงเสร็จก็คือเสร็จ ผมบ่ฮู้ว่ามันสิแซ่บลื่นกันหรือบ่กับพวกกัน กับพวกอึบนะ หรือว่าพวกอ่อมเนี่ยมันสิลื่นกันบ่ มันคือวิธีการมันคือยากแท้นะครับ เฮาสิเอาน้ำใส่ในกะละมังครับ เอาน้ำใส่ในกะละมังแล้วก็มาทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าในหม้อนี่จะบ่มีน้ำครับ อยู่ในไก่จะบ่มีน้ำนะครับ สังเกตด้วยครับเด้อ สังเกตว่าจะมีอายขึ้นมา มีฟอดครับ อย่าให้น้ำฟดเด้ อย่าถึงกับว่าน้ำฟดครับ นี่ล่ะเขาถึงเอิ้นว่าไก่ใต้น้ำครับ ถ้าบ่แน่ใจก็คือเอามือจุ่มลงเบิ่งครับ คันฮ้อนทกบับโลดนะครับ ก็แสดงว่าต้องเปลี่ยนน้ำใหม่ครับ อย่าให้น้ำฟดมันต่อไป
จะได้กินซ่า
สังเกตจะมีไอขึ้นมาแล้วนะครับ
สวนพริก
เมื่อเฮาเปิดฝาออกครับ เปิดน้ำออกมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ดูนะครับว่าเราไม่ได้ใส่น้ำเลยนะครับผม แต่ว่าน้ำมาจากไหนครับ ไก่ใต้น้ำครับ เดี๋ยวเฮาเปลี่ยนน้ำครับ น้ำที่สองครับ น้ำที่สอง น้ำที่สองนะครับผม น่าจะประมาณ 10 นาทีเนี่ยนะครับ 10 นาที 15 นาทีครับ บ่เกินนี้นะครับ เฮาเปลี่ยนน้ำเทื่อหนึ่งครับ ความร้อนประมาณนี้นะครับ สังเกตตุ่มครับ เฮาสิทำการเปลี่ยนน้ำแล้วก็เบิ่งข้างในครับ มาดูนะครับว่าไม่มีน้ำจะแห้งไหมครับ อันนี้คือไก่ใต้น้ำของแท้ครับ น้ำมาแต่ไส เดี๋ยวเฮาสิคนก่อน รอบที่สองแล้วเฮาสิคนนะฮะ รอบที่สองแล้วเราก็จะคนนะฮะ โอ้ ม่อนพริกน้ำ น้ำมันมาจากไหน น้ำมันมาจากไหนคุณผู้ชม เอาอีกจัก นี่ล่ะมันก็เริ่มเปื่อยได้แม่ เริ่มสิกินได้ละ เอิ้นปลาลงมาแล้วอีกน้ำหนึ่งประมาณ 7-8 นาที
ก็ซ้ำอูนี่
ซ้ำอูแม่นบ่ เอายัง
อ่อนยัง แก่ยัง
น้ำที่สาม หมดแล้วครับ พอแล้วล่ะ กินละพี่น้อง
หุงข้าวเจ้ากัน
เนี่ยจะมาแล้วข้าวเจ้า
มีคน
คนมาจะใส่
ไปซื้อแนวกินให้ปามอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาต้องมี
โอ้
เนี่ย
สองอย่างด้วย
สองห่อ
เอาป่นน้ำบ่
ฮะ
ตามกินป่นบ่
ปามมันจะกินบน พะแนง
โอ้
แล้วรสชาติเป็นไง อาปาม
แซ่บเลย
ยังอ่อนอยู่
อย่าย่อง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 
อืม
มีบางตัวรอคิวอยู่
มันเลย กลัวมันเผ็ด
รอคิวอยู่
กลัวมันเผ็ดแล้วก็กลัวมันเต็มปากก็เลยไม่ใส่เยอะ
ก็สิอ้อมไหมเนาะ
อืม
อืม อ้อมแค่นี้กัน ใบบักเขือยังไม่เหลือเจ้าคิดว่าดอกดาวเรืองใบดาวเรืองเขาจะเหลือบ่
อ๋อผมบอกว่าละ
กินดีป่ะ
กินใบบักเขือไก่ หอติ๊ก ห่วยตักเอาเบิดเลยบ่ปาก
เบื่ออันนี้เขากินไม่หมดอ่ะ
เอาหมดเอาหมดเอาหมดก็หมด อุ้ยเผ็ดบัดนั้นเราบ่เผ็ด
เอาเผ็ดได้หลาย ตอนชิม <laughs> ตอนชิมมันคือบ่เผ็ด
โอ้ย แซ่บเลยสิบอกว่าเฮ็ดอีกเด้อบัดนี้ นั่นสิพิษโลกมันเขาฮ้อนเดี๋ยวให้ฟังคันแซ่บอีกก็สิบอกว่ามาเฮ็ดอีกคือแอนเฮ็ดตอนนั้น
นี่แหละ
มันเนี่ยมัน
ครั้งแรก
เบิ่งเนี่ย
ครั้งแรก
หึครั้งแรก
อืม เขาเห็ดบางคนเขา เฮ็ด บางคนเขาเฮ็ด
มื้อนั้นแอนเฮ็ดแกงเครื่องมันถึงได้ ปั๊มมักรสชาติแบบนี้แหละ
อืม
เป็นไงปาล์มรสชาติ ฮะ
ทำมันแซ่บเอาไปเลย
พอดี
มันจะไปเรื่อยๆอยู่ความเผ็ด
เดือดร้อนแล้วกับหมันนี่
ความ
พอดี
ความเผ็ดมันจะไปเรื่อยๆอยู่
มันค่อยๆเผ็ดไป
อืมอืม
โอ้ยเดี๋ยวมันจะเข้มไปหนาได้ลูก
มันจะอ่อนอยู่
มันค่อยๆเผ็ดไปเรื่อยๆ
ป้า ว่าเป็นถุงหนึ่งที่เป็นรอยบ่เอาไปเบิดเลยวันนี้
เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวสุกน่ะใจเย็นๆลืม ปุ่นเอาไป